สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ทุกครั้งนะครับที่เราซื้อเครื่องเล่นเกมใหม่มา เราก็มักจะซื้อเกมติดมือมาด้วยนะ1เกม2เกม ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับรวมไปถึงผมด้วยเนี่ยก็มีจิตใจจดจ่อนะว่าเมื่อไหร่เครื่อง PlayStation 5 เนี่ยจะวางจำหน่ายในประเทศไทยสักที โดยที่อาจจะยังไม่มี list เกมนะครับว่าถ้าเครื่องออกเนี่ยจะเล่นเกมอะไรบ้าง วันนี้นะฮะผมมี list 10 สุดยอดเกมเล่นบน PlayStation 5 มาฝาก ซึ่ง list นี้นะฮะผมไม่ได้คิดเองนะ แต่ว่าเอามาจาก IGN นะ โดย list นี้เนี่ยก็มีทั้งเกม Exclusive ลงให้เฉพาะ PlayStation นะ เกม Third Party นะครับจากผู้พัฒนาอื่นๆ แล้วก็ยังรวมไปถึงเกมเก่าของ PlayStation 4 ด้วยนะ แต่ว่าพอมาเล่นบน PlayStation 5 แล้วเนี่ย ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่านะ ไปดูกันเลยครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมที่ 10 นะครับ Ghost of Tsushima เกมนี้อาจจะเป็นเกมเก่าบน PlayStation 4 นะฮะ แต่ว่าเล่นเกมนี้บน PlayStation 5 เนี่ย ก็ให้ประสบการณ์ที่สุดยอดเลยนะ มาพร้อมกับ frame rate 60 FPS นะครับ ก็จะทำให้การรับบทเป็นซามูไรของเราเนี่ยไหลลื่นมากขึ้นนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ โหมดผู้เล่นหลายคนโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Legends ที่ให้เรากับเพื่อนช่วยกันตะลุยด่านนะครับ แล้วก็ทำการอัพเลเวลก็เป็นกิจกรรมที่เพลิดเพลินมากมายเลย และด้วยความที่เกมนี้รองรับภาษาไทยแทบจะเต็มรูปแบบเลยนะครับ ขาดแค่เสียงพากย์อย่างเดียว ก็ทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นที่สุดแห่งความคุ้มค่าเลยนะฮะ มีทั้งโหมดเล่นคนเดียวที่เล่นได้ยาวนานมาก แล้วก็มี New Game Plus แล้วก็โหมดผู้เล่นหลายคนนะครับ ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีเกม co-op ออกมาเยอะเท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมเห็นมีการลดราคาอยู่เป็นช่วงๆนะ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับ เกมที่ 9 นะครับ God of War นะ เขาบอกว่าถ้าคุณพลาดเกมนี้ไปบน PlayStation 4 นะฮะ การเล่นเกมนี้บนเครื่อง PlayStation 5 เนี่ย เป็นประสบการณ์ที่จำเป็นนะ <laughs> คุณต้องเล่นเกมนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าการเล่นเกมนี้บน PlayStation 5 จะไม่ได้มีการเพิ่มลูกเล่นทางกราฟิกอะไรเข้ามาใหม่แบบ Ray Tracing แต่การที่เกมนะครับยอมให้เราปรับไปที่ Performance Mode นะ แล้วทำให้ frame rate ไปที่ 60 fps เนี่ย ซึ่งนั่นจะทำให้ความละเอียดของเกมเนี่ยอยู่ที่ 1080p นะ แต่ก็ให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีมากๆเลย ฉากแอคชั่นนะครับที่ให้ความรู้สึกฟินมากมายนะ แล้วก็โลกของเกมรวมไปถึงเนื้อเรื่องเนี่ย เป็นหนึ่งในประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ซึ่งทั้ง 2 เกมนะครับ Ghost of Tsushima แล้วก็ God of War เนี่ยลุงแมวก็ยังเล่นไม่จบเลยนะ ก็พอได้เครื่อง PlayStation 5 มาเนี่ย ก็ได้เวลาเอาไหยาดองออกมาสักที เกมที่ 8 Sackboy A Big Adventure ภาคนี้อาจจะไม่ได้เน้นการสร้างเหมือนกับซีรีส์ Little Big Planet แต่ถ้าใครหาเกมแนว platformer นะครับ เกมกระโดดกระโดดแบบมาริโอนะ แล้วก็มี character ที่น่ารักนะครับ แล้วก็ตลกตลก เอาไว้ให้กับคุณน้องๆหนูๆนะครับ คุณลูกๆนะ หรือว่าคุณแฟนเล่นด้วยกัน เกมนี้เล่นได้ทั้งแบบคนเดียวนะฮะ แล้วก็เล่นได้ทั้งแบบ co-op นะ ร่วมมือกัน เกมถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายในแต่ละฉากนะครับ ก็เลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยรู้สึกสดใหม่ไม่น่าเบื่อนะ มันสนุกแล้วก็ตลกมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเล่นในโหมด co-op นะ เราสามารถที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ หรือว่าทำการตบพวกเขาด้วยปลาก็ได้ เห็นเป็นเกมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ในเชิงกราฟิกเนี่ยก็สวยงามใช่ย่อยนะ Sackboy ดูดีมากๆเลยนะฮะ เราสามารถบอกได้ถึงเนื้อผ้าแล้วก็เส้นใยที่แตกต่างกันนะ รวมไปถึงตัว accessory ต่างๆ ถ้าใครหาเกมแนวผจญภัยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแนวครอบครัวบน PlayStation 5 เกมนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยครับ เกมที่ 7 The Pathless The Pathless เป็นเกมอินดี้นะ ที่เรียบง่ายแต่สวยงาม ให้เราท่องไปในโลกของ Open World ผ่านการควบคุมที่มีความไหลลื่นนะครับ ทั้งการวิ่งกระโดดแล้วก็การร่อน ผ่านสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนะฮะ ป่า ผืนแผ่นดินอันขรุขระแล้วก็ภูเขาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ โดยอาวุธหลักของเราเนี่ยจะเป็นธนูนะฮะ ซึ่งเกมไม่ได้เน้นแอคชั่นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเน้นในการสำรวจนะ แล้วก็มี puzzle ให้เราแก้ปริศนาด้วย ถ้าใครชอบเกมสบายๆแนวอินดี้หน่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีกลิ่นของเซลดานิดๆเนี่ย เกม The Pathless ก็น่าสนใจทีเดียวครับ เกมที่ 6 เกม Bugsnax นะฮะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมที่แจกฟรีบน PlayStation Plus นะครับ ก็จะแจกไปจนถึงช่วงปีใหม่ ซึ่งก็ขอภาวนาให้เครื่องเข้าประเทศไทยก่อนปีใหม่นะครับ เราก็จะได้รับเกม Bugsnax ไปฟรีๆนะ สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะฮะ ก็คือว่าคะแนนรีวิวออกมาสูงมากๆเลยนะ เป็นเกมผจญภัยกึ่งๆ puzzle นะฮะ มุมมองบุคคลที่ 1 ที่ให้เราทำการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการจับแมลงรสชาติอร่อยนะ เขาบอกว่าแต่เบื้องหลังความดูน่ารักน่ารัก แล้วก็ความดูเปิ่นๆของ Bugsnax เนี่ย มีเนื้อเรื่องที่อบอุ่นหัวใจนะ แล้วก็เต็มไปด้วยการหักมุมเหมือนกัน เกมจะให้เราไปช่วยผู้คนในเกาะในการสร้างหมู่บ้านขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะมี quest ให้เราทำ แล้วถ้าเราทำ quest ได้สำเร็จเนี่ย ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะเล่าเรื่องนะ ค่อยๆเปิดเผยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกาะแห่งนี้กันแน่ น่าสนใจมากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ได้รับการแจกฟรีบน PlayStation Plus พลาดไม่ได้ครับผม อันดับที่ 5 นะครับ Spider-Man Remastered เกม Spider-Man เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในเกมซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะ แต่ด้วยการ remaster บน PlayStation 5 เนี่ย ก็ทำให้เกมนี้เนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ เขาใส่ลูกเล่นในเชิงกราฟิกขึ้นมาอีกเยอะมากเลยนะ เขาทำการให้แสงในเมืองนิวยอร์กซิตี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการอัปเกรดหน้าตาตัวละครแล้วก็การแสดงออกทางสีหน้านะ เป็นการยกระดับนะครับของเกมเก่าเกมนี้เนี่ยให้เท่ากับเกมใหม่นะ Miles Morales เกมนี้ยังรองรับ 4K HDR ด้วยนะครับ แล้วก็ Ray Tracing นะ ซึ่งก็ทำให้เกิดบรรยากาศในเกมที่สวยงามมาก ๆ เลยนะ ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน เวอร์ชั่นนี้นะครับยังมัดรวม DLC ทั้งหมดมาให้ด้วยนะ นี่เป็นหนึ่งในสุดยอดของเกม PlayStation 4 ที่น่าจะต้องเล่นอีกครั้งบน PlayStation 5 เลยนะ อันดับที่ 4 นะฮะ Astro's Playroom ใครอยากจะรู้ว่าจอยใหม่ของ PlayStation 5 มีดีอะไรนะครับ เราจะต้องลองเกมนี้นะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับที่มากับเครื่อง PlayStation 5 เลย แล้วก็เป็นเหมือน showcase นะครับที่แสดงให้เราเห็นว่าตัวฟีเจอร์ทั้ง Haptic Feedback นะ แล้วก็ Adaptive Triggers เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่อย่าคิดว่านี่เป็นแค่ demo ของการใช้จอยเท่านั้นนะครับ เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าสนุกมากๆเลยนะ เป็นการเฉลิมฉลอง PlayStation ในหลายยุคหลายสมัยด้วย แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลอง PlayStation 5 ไปในตัวด้วยนะ เกมนี้นะครับเป็น platforming นะกระโดดกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะฮะ ปนกับการแก้ปริศนาน่ารักน่ารักนะ แล้วก็จะทำให้เราหมกมุ่นกับการเก็บของสะสมนะครับ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจะพิเศษมาก ๆ เลยบน PlayStation 5 นะ เกมที่ 3 นะครับ Assassin's Creed Valhalla แน่นอนว่าเกมนี้ใช้ประโยชน์เต็ม ๆ ของ SSD นะครับ ก็ทำให้โหลดได้เร็วมากนะ แล้วก็กราฟิกเนี่ยก็เป็น 4K ซึ่งก็แน่นอนว่ามีความคมชัดแล้วก็สวยงามกว่าในเวอร์ชัน PlayStation 4 นะ แต่ก็ต้องบอกกันนิดนึงนะว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นบน PlayStation 4 Pro นะครับ ก็มีบั๊กที่ยังแก้ไม่หายเลยนะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าใครติดตามดราม่านะครับ ก็คือว่าถ้าเราเล่นโซน 3 เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเขาเอาเลือดออกนะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองนะจุดนี้ผมคิดว่าเกมยังไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องรอ patch ก่อนนะ เกมสนุกนะครับ เพลินทีเดียวนะ แต่ว่าเพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้ประสบการณ์เต็มร้อยเนี่ยผมก็อยากจะให้รออีกสักนิดนะฮะ อย่างน้อยนะก็ให้ patch ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็แก้บั๊กนะ ส่วนเรื่องการเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเขาออก patch มาด้วยแล้วให้เลือกได้ ว่าจะเปิดหรือปิดเลือดเนี่ย อันนี้ก็จะสุดยอดมากนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องทำใจนะฮะ เกมต่อไปนะครับ เกมที่ 2 นะคือ Demon's Souls นะ คะแนนรีวิวออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคะแนนรีวิวที่สุดขีดมากเลยนะ แล้วถ้าพูดกันจริงๆ เกมนี้น่าจะเป็นเกมเดียวนะครับ ที่เป็น Exclusive จริงๆ บน PlayStation 5 นะ คือไม่สามารถหาเล่นได้บนเครื่องอื่น แม้แต่บน PlayStation 4 เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กราฟิกสวยเฉยๆนะครับ แต่ว่ายังซื่อตรงต่อต้นฉบับด้วย เป็นประสบการณ์ที่ลึกนะครับ รุ่มรวยแล้วก็ท้าทายมากๆ ในการเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 และผมเข้าใจว่าเกมนี้เนี่ยยังรองรับภาษาไทยด้วยนะฮะ แต่ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ยากมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเกมสำหรับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นใครคิดจะซื้อนะครับ ก็อยากให้เช็คดีๆนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแบบไหนนะ สำหรับผมเนี่ยมันคือเกมแนวทดสอบจิตใจนะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมแบบประเดี๋ยวประดาวพักผ่อนเพื่อความบันเทิงเนี่ยนี้ไม่ไหวจริงๆนะยอมแพ้ ไม่งั้นหัวร้อนมากนะ เสียสุขภาพจิตสุดๆ แต่ถ้าคุณเป็นนักรบผู้กล้านะครับ แล้วก็มีจิตใจเยือกเย็น ก็น่าจะลองนะครับหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดเลยนะบนเครื่อง PlayStation 5 เกมสุดท้ายนะครับ เกมอันดับหนึ่งก็คือ Spider-Man Miles Morales นะ เกมนี้ผมเล่นแล้วบน PlayStation 4 Pro นะครับ แล้วก็คิดว่าเล่นไปเกินครึ่งทางละ เป็นเกมที่สนุกทีเดียวนะครับ แล้วก็ระหว่างเล่นเนี่ยก็ทำให้นึกถึงว่าเออนี่มันเหมือนประสบการณ์เราดูหนังเลยนะ มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะ ทั้งตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็มี quest ต่างๆ มากมาย เพื่อให้เราทำการเก็บค่าคะแนนค่าประสบการณ์ต่างๆนะครับ มาทำการปลดล็อกชุด Spider-Man ปลดล็อก gadget นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ แล้วก็กราฟิกมีความสวยงามมากๆนะครับ ทั้งที่เล่นบน PlayStation 4 Pro นะ แต่เขาบอกว่าถ้าเล่นบน PlayStation 5 เนี่ย กราฟิกเนี่ยก็จะยิ่งสวยงามขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าจะสามารถเปิด Ray Tracing ได้นะครับ การสะท้อนต่างๆในเกมนะครับ ก็จะเป็นการสะท้อนจริงๆนะ ไม่ได้เป็นการ map ภาพเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้งที่เราเดินทางผ่านการห้อยโหนผ่านตึกราฟ้าต่างๆ ภาพสะท้อนที่เราเห็นในกระจกเนี่ยคือภาพสะท้อนในเกมจริงๆนะเวลานั้นเลยนะ ก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้วยประสบการณ์ของ DualSense นะครับ จอยตัวใหม่เนี่ย ก็ให้ประสบการณ์ Next Gen ต่างไปจาก PlayStation 4 แน่นอนครับ ถ้าใครหาเกมแอคชั่นผจญภัย Open World เนื้อเรื่องสบายๆนะครับ แนว Marvel กราฟิกสวยๆ มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะฮะ ผมว่านี่เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณซื้อเกมนี้บน PlayStation 5 นะ คุณอาจจะอยากซื้อ Ultimate Edition ไปเลยนะ เพราะว่าก็จะได้ตัว Spider-Man Remaster มาด้วยนะฮะ เพิ่มเงินอีกไม่เยอะนะ แต่ว่าได้เกม 2 ภาคเลยนะครับ คุ้มกว่ามากเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เกมที่ดีที่สุดที่เล่นบน PlayStation 5 ที่แนะนำโดย IGN นะ คุณคิดยังไงบ้างครับ เกมไหนอยู่ใน list ของคุณบ้าง ผมสนใจแทบทุกเกมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมี 2 เกมที่ขอบายก็คือ The Pathless นะ กับ Demon's Souls นะ ลุงไม่ไหวจริงๆนะครับ ขอยอมแพ้ คุณคิดยังไงนะครับ ก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็กดจอยใต้วิดีโอได้นะ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์ที่ 1 นะ ถ้าคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการซื้อของออนไลน์อะไรก็ได้นะครับ แบบนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะฮะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะ แต่ว่าลุงแมวก็จะดีใจนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย ก็จะเป็นกำลังใจให้ลุงแมวในการทำช่องต่อๆไปนะครับ ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์ได้นะ ที่นี้ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ผมสามารถไปกดติดตามกันได้นะ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ